ดวงรายเดือนกรกฎาคม สนับสนุนโดยละลายใจคอฟฟี่แอนด์โรสเตอร์ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวมมีเสน่ห์และโดดเด่นในสังคม เหมาะแก่การพบปะเจรจาและเปิดตัวสิ่งใหม่ การงานเกี่ยวกับความงามศิลปะ บริการเจรจา มีเกณฑ์รุ่งเรือง การเงินหมุนเงินดีใช้จ่ายคล่องมีคนสนับสนุน ด้านความรักคนโสดมีคนแอบมองมานานเริ่มเปิดใจ ส่วนคนมีคู่ได้วางแผนเรื่องบ้านหรืออนาคตร่วมกัน สุขภาพระวังของหวานน้ำตาลในเลือดหรือปัญหาผิวพรรณ สิ่งที่ต้องระวังใช้อารมณ์นำเหตุผลโดยเฉพาะเรื่องความรัก สีนำโชค สีชมพู สีฟ้า เลขนำโชค เลขสี่ เลขห้า เลขเก้า ดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับความงาม เช่น แจกเครื่องสำอางหรือเสื้อผ้าใหม่